พลพรรคนักปรุง
หวานๆกันอีกเมนูนะครับกับของหวานสไตล์อิตาเลียนครับของหวานตัวนี้มีต้นกำเนิดในซิซิลีนะครับที่สำคัญก็คือต้องบอกว่าเขามีเนื้อสัมผัสที่น่าสนใจทีเดียวครับ เราจะมาเริ่มต้นจากการทำตัวเปลือกภายนอกของแคนโนลี่กันก่อนนะครับซึ่งส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยครับผมนอกจากนั้นก็จะมีน้ำตาลทรายครับเกลือครับผม สำหรับส่วนประกอบของไขมันที่เราใช้ในวันนี้นะครับพลเลือกที่จะใช้เป็น shortening น้ำมันรำข้าวครับเพราะต้องบอกว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็มีกรดไขมันทรานเป็นศูนย์ที่สำคัญนะครับไขมันอิ่มตัวของ shortening น้ำมันรำข้าวน้อยกว่าเนยด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้อันนี้นะครับเป็น pastry cutter ที่สับแป้งนะครับค่อยๆสับเนี่ยฮะสับให้ตัวไขมันกับแป้งเนี่ยจับกันเป็นก้อนเล็กๆสำหรับสูตรนี้เราใช้ไข่ไก่นะฮะ1ฟองแต่เราจะใช้เฉพาะแค่ส่วนของไข่แดงเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับไข่นะฮะเราแยกไข่ขาวออกครับ เราค่อยๆใส่ไวน์ขาวลงไปทีละน้อยนะครับ สุดท้ายนะครับใช้มือนวดให้ส่วนประกอบทุกอย่างเข้ากันดีครับ เอาละ หลังจากนั้นนะครับผม พลาสติกถนอมอาหารครับผม เดี๋ยวเราจะนำไปพักในตู้เย็นนะครับซึ่งระหว่างนี้เราจะมาทำไส้กันครับตัวไส้ของเรามีส่วนประกอบดังนี้ครับชีสรีคอตต้า250 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง1ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ก่อนนำชีสรีคอตต้ามาใช้นะครับเราจะใส่ชีสตัวนี้ในกระชอนแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น1คืนครับเพื่อให้ตัวชีสเนี่ยมีลักษณะแห้งขึ้นเวลาที่นำมาปรุงเป็นไส้ครับเพื่อที่จะได้รสชาติที่เข้มข้นและก็ไม่แฉะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลา คนส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันดีใส่ถุงบีบเตรียมไว้ได้เลยครับ ในการทอดนะครับพลจะใช้น้ำมันรำข้าวครับน้ำมันรำข้าวขวดนี้มี oryzanol ถึง 8,000 ppm ที่สำคัญนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ย เขามีสารอาหารตามธรรมชาติและก็วิตามินอยู่หลายชนิดในปริมาณที่มากด้วยครับ ในการทำ ขึ้นทรงของเจ้าแคนโนลี่นะครับเราจะต้องมีพิมพ์ลักษณะเป็นแบบนี้จะเป็นพิมพ์ทรงกระบอกนะครับอันนี้ของผมเนี่ยจะเป็นแบบ non-stick สำหรับตัวโดตัวนี้นะครับแบ่งให้เป็นชิ้นละ25 กรัม เราปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 20 ชิ้นนะครับ เอาละพอเราได้แป้งโดแล้วนะครับ เราก็จะมาคลึงนะฮะ เอาละ ใส่ลงไปทอดครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ลูดตัวแป้งออกนะครับ ว้าเราก็จะได้ กรวยคานาลี่แบบนี้นะครับ สูตรนี้ทำได้หลากหลายชิ้นมากทีเดียวนะครับ เราตัดถุงบีบนะครับ หลายๆคนนะครับก่อนที่จะใส่ไส้เขาก็อาจจะเอาเนี่ยครับตัวแป้งเนี่ยไปชุบในช็อกโกแลตก่อนแต่วันนี้เราทำให้ง่ายกว่านะครับเราจะใช้เป็นช็อกโกแลตชิพครับซึ่งวันนี้เราใช้ไม่เยอะสะดวกมากเลยครับเพราะอันนี้เป็นถุงเล็กนะครับ สิ่งที่ผมชอบสำหรับช็อกโกแลตชิพนะครับก็คือว่าเขาสามารถทนความร้อนได้สูงครับ เวลาที่เรานำไปอบใช่ไหมฮะจะสังเกตว่าพออบเสร็จเนี่ยรูปทรงมันก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเผื่อเวลาเราไม่ใช้อบเราก็สามารถนำมาใช้เป็นตัวตกแต่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกับไอศครีมนะฮะหรือกับ แคนโนลี่อย่างนี้ก็ตามนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับโรยด้วยไอซิ่งนะครับเพื่อความสวยงามฮะ สำหรับตัวไส้อย่าบีบไว้ก่อนนานเพราะว่าตัวแป้งจะไม่กรอบนะครับและสำหรับคนที่ชอบถั่วชอบผลไม้แห้งเพิ่มได้ตามความต้องการเลยครับ